Zombie Apocalypse.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Emergency World Wide นะครับ ก็ตอนนี้มีอาชีพใหม่นะครับ เป็นอาชีพนักข่าว ก็ไปเล่นกันเลยครับ อาชีพนักข่าวมีหน้าที่อย่างเดียวครับ <laughs> ถ่ายภาพครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอน quest ขึ้นกันเลยนะครับ อ๋อ ผมพอจะเดาได้แหละว่าทำไม quest ไม่ขึ้น แล้วผมบอกอีกทีนะครับ ตอนนี้ทำ quest ให้ดูกันก่อน มาถ่ายตรงนี้ ถ่ายอะไรวะ ถ่ายยาเหรอไอ้หนุ่ม รอนไปยาวๆครับ เสร็จแล้วหนึ่งจุด เราจะมาตรงนี้ ต้องเข้าไปในวงเลยนะ เร็วๆ ต่อไป ถ่ายลึกเหมือนกันนะเนี่ย จุดถ่ายก็ไม่รู้ว่าถ่ายอะไร เหลือกี่จุด จุดตรงนี้ครับ จุดหนึ่ง แล้วก็นี่เลข3.4 จุดครับ เนี่ยได้อีก100คือมันจะได้จุดละ100นะครับ ถ้าเราถ่าย รอนไปยาวๆครับ ได้อีก100ก็มาตรงนี้ จุดถ่ายแต่ละจุดนี้ไม่มีอะไรเลยนะ อยากถ่ายเร็วกว่านี้จังเลย อุ้ย เฮ้ย เอากล้องลงนี้หายด้วยนะ <laughs> ต้องเริ่มใหม่เลย ต่อไปจุดตรงนี้ครับ จุดสุดท้าย นักดับเพลิงยังช่วยคนไม่ได้สักคนเลยครับ ตอนนี้ยัง5อยู่เลย ออกทางไหนวะ ทางไหนได้บ้างเนี่ย โดนเตะเด็ก ก็ มาบอกวิธีแล้วกัน มา ถ้าเราขึ้นรถมาครับ จะเห็นว่าเราสามารถกด G เพื่อเปิดได้ เปิดปิดจานดาวเทียมได้นะครับ ถ้าเรากด G มันจะเป็นการปิด ปิดสิเฮ้ย นี่นะครับ มันก็ปิดอยู่เฉยๆอย่างนี้ ให้เราทำการกด G นะครับ เพื่อทำการเปิดมันให้มันหมุนนะครับ แล้วเราก็ลงรถถือกล้องไปถ่ายแค่นั้นแหละครับ อันนี้เป็นวิธีเล่นง่ายๆครับ สำหรับช่างภาพ หมอไม่มีครับ นี่ครับ มาถ่ายหน้าหมอไอตัวขี้เกียจกัน เยี่ยมไปเลยครับ เฮ้ยหมอมาแล้วอ่ะหนึ่งคน คือคนไหนวะ ตัวเขียวๆอ๋อ ไม่รู้ว่าจะเป็นงานหรือเปล่านะ ไม่ลงรถมาทำงานด้วย สุดยอดจริงๆครับ หมอเซิร์ฟนี้ ก็ถ้าไม่มีใครทำงานจริงๆก็ผมก็คงต้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วมั้ง ทีมนี้มัน แล้วผมไปเป็นหมอจำเป็นให้ดีกว่า มีตำรวจ เลือกผิด ปึ๊บ ปีนไปหนุ่ม หาหมอจำเป็นก็มาถึงสถานที่แล้ว เอาผิดค้างอีก เฮ้ยอย่าบังดิ วางเลยนุ่ม เฮ้ย อย่าบังผมสิ อัพเล็ก อ๋ออัพ วัด <laughs> งงซ้ายขวาวะ left foot สัตว์นี่มันไหลนี่เล็บ อีกคนครับคนสุดท้าย อีกคน มีคนไปเอาอย่างอ่ะ ยังไม่มีเหรอ ขาดหนึ่งคนไงเพื่อน อยู่ไหนของมันวะ หนึ่งคนหนึ่งคน นี่ก็หมดแล้วนี่ ผมคิดว่าน่าจะหมดเวลาแล้วล่ะ นี่อ่ะ ตรงนี้ เฮ้ย ไปไหน เฮ้ย อ้าว เอาเฮ้ย ไม่รู้จะพูดไงนะ มาดี ครับนั่นแหละ <coughs> การที่เจอทีมงานอย่างนี้ก็แนะนำให้ออกเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟเลิกเล่นเกมไปเลยครับ <laughs> นี่พูดจริงๆนะ ผมก็เริ่มที่จะเบื่อเกมนี้แล้วอ่ะ มัน ถามว่าเสียดายที่ซื้อ game pass มาไหมก็เสียดายนิดนึงนะ แต่ก็แค่350อ่ะ แล้วก็โดนอีก แต่ก็ช่างมันนะครับ ต้องทำใจครับ ถ้าคิดจะเล่นยาวๆก็หาเพื่อนครับ เราหวังพึ่งใครไม่ได้ครับ ในเซิร์ฟนะ ก็วันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับนักข่าว